ครับ ในเคสของน้องแคร์นะครับที่มาทำคิ้ว3มิติกับเรานะครับซึ่ง ลักษณะของคิ้วของน้องแคร์เนี่ย เราได้ปรับใน โครงสร้างใหม่ เพราะลักษณะของคิ้วเดิมๆของเขาจะเป็นคิ้วค่อนข้างที่จะบางนิดหน่อยนะครับแล้วก็ หางตกนิดนึงนะครับแล้วก็ปรับขึ้นให้มัน สูงขึ้นนิดนึงเพื่อที่จะได้โงเ่เฮงที่ดีกับใบหน้าของ น้องแคร์ครับ
ค่ะ ตอนที่มาที่นี่นะคะ ก็ให้อาจารย์นี่เขียนคิ้วให้ดูก่อนค่ะ อาจารย์เขาจะเป็นคนเขียนคิ้วให้ก่อน ถ้าพอใจเราก็ทำเลยนะคะ แต่ถ้ายังไม่พอใจอยากปรับตรงนี้นิดนึง ตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ ก็บอกอาจารย์ได้ค่ะ เรื่องระดับโหงวเฮ้งนี้อาจารย์จะจัดการให้อยู่แล้วค่ะ แรกๆก็กลัวนะคะ เพราะว่ายังไงสักมันก็คือเข็มค่ะ คือจะกลัวเจ็บมาก แล้วทีนี้พอได้ลงยาชานะคะ อาจารย์เขาลอง หยิกๆเอาเข็มมาจิ้มดูถามว่าเราเจ็บไหม ถ้าเราไม่เจ็บก็คือลงมือทำเลยค่ะ นี่ก็โอเคค่ะ เพราะทำออกมาน้องแคร์ไม่เจ็บเลยค่ะ ค่ะ แรกๆนะคะ ก็พอดูปุ๊บรู้สึกแปลกใจค่ะ ว่าทำไมไม่มาทำตั้งแต่แรกค่ะ เพราะว่า ถ้าเรามีคิ้วเนี่ย มันมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นทุกอย่างอยู่แล้วผู้หญิงทุกคนนะคะ ตั้งแต่ทำออกมาเห็นเพื่อนทำแล้วเนี่ยก็รู้สึกอยากทำอยู่แล้ว พอได้ทำจริงๆออกมาแล้วเนี่ยรู้สึกโอเคมากเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องแต่งหน้าเขียนคิ้วอะไรมากมาย ถ้ามีคิ้วหน้าเราก็โอเคแล้วค่ะ ท่านผู้ใดนะคะที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย อายุไม่ถึง 20 หรืออาจจะเกินกว่านั้นนะคะ ก็ทำได้ค่ะ เพราะว่าแค่อายุแค่นี้แค่ก็ทำแล้วค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะ เวลาที่เรามาทำที่นี่อาแคร์รับรองได้ค่ะว่าสะอาดจริง เพราะว่าน้องแคร์ได้เห็นแล้ววิธีการทำของเขาทุกอย่าง แล้วนั่งดูเขาทุกอย่างค่ะ เพราะความกลัวด้วยเองอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ออกมาแล้วมันเห็นแล้วว่าสะอาด พี่เขาเปลี่ยนทุกอย่างจริงๆค่ะ
และตอนนี้นะคะลี่เลงก็ยืนอยู่กับทีมงานคุณภาพของอาจารย์วาสนาแล้วค่ะ เดี๋ยวให้อาจารย์แต่ละท่านแนะนำตัวสักนิดนึงละกันนะคะ เริ่มจากอาจารย์ท่านแรกด้านซ้ายมือสุดนี้เลยค่ะ
ผมอาจารย์สัญญาสมหวังครับผม
ค่ะ และแน่นอนอาจารย์ท่านนี้คือ
ครับอาจารย์วัฒนาสมหวังครับผม
ค่ะ และถัดมานะคะอาจารย์
ครับผมประภาสเสน่หาครับผม
และสาวสวยหนึ่งคน
ค่ะ ธิติรัตน์สมหวังค่ะ
และอาจารย์ท่านสุดท้ายค่ะ
ครับผมสามารถเสน่หานะครับ
ทั้งหมดนี้นะคะคืออาจารย์ทีมงานคุณภาพของอาจารย์วาสนานั่นเองนะคะที่จะทำการสักคิ้ว3มิติให้คุณได้สวยงามแล้วก็โง่เฮงดีแน่นอน มาเจอกันได้เลยนะคะที่นี่ค่ะที่งามตาบิวตี้สักคิ้ว3มิติค่ะ คิ้วสวยโง่เฮงดี เสริมราศีบนใบหน้าสง่างาม